สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็มีงานผ้าครามครามแท้ๆมาให้ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ และก็มีวิธีการซักผ้าผ้าไหมนะคะ ว่าซักอย่างไรใช้อะไรบ้างสำหรับวันนี้สายก็ได้สั่งผ้าไหมผ้าครามครามแท้นะคะมาสี่ชิ้นนะคะ แล้วสายก็จะเอาไปซักให้ เอฟ ซี ได้ชมด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนก็ถามว่ามีการดูแลผ้าอย่างไรซักอย่างไร เดี๋ยววันนี้สายก็จะมา ทำตัวอย่างให้ดูนะคะว่าวิธีการอย่างไรสิ่งที่สายต้องเตรียมก็มี น้ำยา เคลือบเงาแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แต่ถ้าไม่มีน้ำยาเคลือบเงาก็ไม่เป็นไรใช้ น้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างเดียวก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกในการซักผ้าไหมนะคะ เราก็เตรียมเอาผ้าไหมของเรานั้นไปล้างในน้ำเปล่าหรือว่าใครจะใช้แชมพูสระผมมาซักผ้าไหมเราก็ได้นะคะ แต่ว่าสายก็จะใช้น้ำเปล่านะคะ เพราะว่าผ้าไหมใหม่นั้นก็จะเปื้อนเฉพาะฝุ่นละอองเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นสีเคมีนั้นก็จะมี สีที่ตกเยอะมากนะคะ แต่สำหรับ สีธรรมชาติก็จะตกน้อย วันนี้ทรายก็ใช้วิธีการล้างน้ำสะอาดเท่านั้น ก็จะมีสีที่ตกน้อยมาก เพราะว่าเป็นสีธรรมชาตินะคะ ถ้าเป็นเคมีก็จะมีสี ที่ออก เยอะมากค่ะ ล้างน้ำอย่างน้อย ก็ประมาณ สี่ถึงหก ครั้งจนกว่า จะสะอาดนะคะ หลังจากนั้นเราจึงจะเอาไปแช่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ซึ่งผสมกับน้ำยาเคลือบเงานะคะ ตอนนี้ทรายก็ล้างสะอาดแล้วก็เตรียมที่จะไปแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มกับน้ำยาเคลือบเงานะคะ ก็แช่ไว้ประมาณไม่ต่ำกว่า สิบ นาทีนะคะ ก็ไม่ต้องใช้น้ำเยอะ ก็มีสูตรข้างๆฝานะคะว่าใช้ประมาณเท่าไหร่สำหรับทรายก็จะใช้เพียงแค่หนึ่งซองเล็กเท่านั้นต่อหนึ่งชิ้นสำหรับผ้าไหมนะคะ แล้วก็น้ำยาเคลือบเงานั้นก็แล้วแต่การวิเคราะห์ของเรานะคะ ก็ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เมื่อเราแช่เสร็จแล้วประมาณสิบกว่านาทีเราก็เอามา สะเด็ดน้ำในที่ร่มนะคะ เมื่อสะเด็ดน้ำเสร็จแล้ว ให้แห้งหมาดๆเราก็สามารถที่จะเอาไปรีดได้นะคะ อย่ารอให้แห้งจนเกินไป เราจะรีดลำบากก็จะไม่เรียบนะคะ เตารีดนั้นก็ใช้ไฟแรงให้สุดๆเลยนะคะ จึงจะสามารถที่จะรีดผ้าไหมเราได้เนื้อก็จะเนียนเรียบนิดนึงนะการซักรีดนั้นก็สามารถเช็คตำหนิในแต่ละชิ้นของผ้าเราได้ คนที่ซื้อของเราก็จะได้ของที่ดี จะไม่มีตำหนิแน่นอน เพราะว่าการซักการรีดก็ถือว่าเป็นการเช็คทุกกระเบียดนิ้วเลยนะคะสำหรับทรายวันนี้ก็เจอหนึ่งชิ้นที่สีไม่เสมอ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเราไม่ปล่อยให้ เอฟ ซี ของเราได้ไปใช้แน่นอน เราก็จะเปลี่ยนเอาชิ้นใหม่นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับการซักการรีด เป็นการตรวจสอบไปในตัวด้วยนะคะ สนใจชิ้นไหนก็ทักมานะคะ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่มีผ้าครามก็สั่งซื้อได้นะคะ สวยงามมากแล้วก็สีก็จะตกน้อยด้วย เพราะว่าเป็นสีธรรมชาติ การย้อมครามนั้นยากมากนะคะ เมื่อครั้งที่ผ่านมาทรายก็ขายในราคาที่สูงพอสมควรช่วงนี้ก็ถือว่าราคาก็ดั้มลงมาเยอะเลยนะคะ อยากได้ชิ้นไหนก็ทักมานะจ๊ะ มีสี่ชิ้นเท่านั้นเองค่ะ การใส่ผ้าครามนั้นทำให้เราดูมีเสน่ห์นะคะ เป็นผ้าที่สวยงามสามารถเป็นผ้าพันคอได้ ใส่ก็ได้ด้วยนะคะ งดงามมากๆ สำหรับคนที่นุ่งผ้าครามนะคะ สนใจก็ทักมาค่ะ ขอบคุณนะคะ